วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดากลับขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เพราะว่าอาการไม่ดีนะคะ รู้สึกปวดหัวเหมือนกับจะเป็นไข้หวัดเนาะแล้วก็ฝนก็มาตกอีกเมื่อคืนนี้นะคะลมลมลมแรงมากเลยนะคะ ลมจริง ๆนะคะ ลมโอ้น่ากลัวมากแต่ฝนไม่มีเท่าไหร่เนาะก็เลยไม่ได้ลงคลิปแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะ อยู่บ้านคนเดียวลูกหลานกลับต่างจังหวัดเนาะก็เลยอ่าพยายาม save ตัวเองนะคะ ก็ไม่ค่อยออกไปไหนนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปดูสวนนิดๆหน่อยๆนะคะ เมื่อวานนี้เพราะว่าอยู่คนเดียวเราก็เป็นห่วงทางโน้นทางนี้บ้างนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านเข้ามาดูสินค้าของวรดาให้ดู อี พี ให้ชัดเจนนะคะวรดาขายของแบบพอเพียงขายของแบบตัวคนเดียวนะคะ ส่งคนเดียวขายคนเดียวตัดคลิปคนเดียวนะคะ สินค้าของวรดาก็เอาคัดสรรมาแบบง่าย ๆนะคะ แบบเบาๆสินค้าใหม่ๆตลอดเลยนะคะ ไม่มีสินค้าตกค้างนะคะวรดาขายราคาที่สินค้าซื้อไปแล้วใส่ได้ใช้ได้นะคะ ไม่ได้ว่าซื้อไปแล้วที่ท่านไม่ชอบนะคะเพราะของวรดาตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ หากท่านใดเข้ามาก็ให้ดู อี พี แล้วก็โทรถามวรดาจากเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก หรือ add ไลน์มาได้นะคะวรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาวรดาตลอดมานะคะ ท่านใดที่ไม่ซื้อเข้ามาดูมาชมก็ไม่เป็นไรให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้วรดาจะมายกคลิปนี้ขึ้นคือเป็นผ้าแพรวานะคะ แพรวาเรียกเลยนะคะ แพรวาของกาฬสินธุ์นะแต่แบบลายแม่พิมพ์นะคะวรดาจะบอกชัดเจนเลยนะคะ แต่เป็นสีผ้าครามนะคะ เป็นสีผ้าคราม เป็นสีผ้าครามเป็นลายแพรวาวรดาจะแนะนำนะคะ แพรวาหมักโคลนนะคะ เรียกว่าแพรวาหมักโคลนสตาร์ทตัวแรกให้ท่านเลยนะคะ อันนี้จะมีหลายหลายอกหลายเอวนะคะ เอวใหญ่เอวเล็กเอวกลางใส่ได้นะคะ อันนี้จากราคาเต็ม ห้าเก้าเก้า สี่เก้าเก้า นะคะ แต่วรดาจัดโปรนะคะ สามร้อยยี่สิบ บาท ท่านใดสนใจทักนะคะ เมื่อก่อนก็มาจัดอยู่ สามเก้าเก้า แต่เราก็จัดโปรอีกนะคะ เราโปรแล้วเราก็พิเศษต่อเนื่องเลยนะคะ สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมา ท่านจะเอาหลายผืนก็ได้นะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขาย ทักทายมาได้นะคะวรดาขายของด้วยความจริงใจนะคะ ขายของด้วยความซื่อสัตย์ขายคนเดียวทำคนเดียวนะคะ ท่านใดที่อุดหนุนก็กราบขอบพระคุณทุกท่านวรดามานะคะ แล้วก็วรดาก็ขอบคุณนะคะ น้องน้องรักนะคะ น้องเพตตี้อยู่ประเทศอังกฤษนะคะ นางมาเยี่ยมประเทศไทยนะคะ นางก็สั่งซื้อวรดามากเลยนะคะ สั่งซื้อจะไปใส่ tag team นะคะ ใส่ tag team กับเพื่อนๆ แล้วก็ตัดผ้าเบี่ยงด้วยนะคะ ตอนนี้ยังรอผ้าเบี่ยงอยู่นะคะ วันวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ส่งให้นะคะ น้องแพตตี้นะพี่วรดาก็เร่งอยู่นะคะ นางมาประเทศไทยก็อุดหนุนพี่วรดาก็ขอบพระคุณมาก นางอยู่ประเทศอังกฤษนางก็อุดหนุนนะคะ น้องแพตตี้นะคะ บ้านเขาอยู่อุบลนะคะ ตอนนี้อยู่ประเทศไทยนะคะ เขาขึ้นมาเยี่ยมบ้านเนาะ ก็เยี่ยมไม่นานหรอกเพราะนางก็เปิดร้านอาหารอยู่ที่ประเทศอังกฤษนางก็ห่วงร้านเนาะ คนเราไปที่ไหนก็ทำมาหากินที่นั่นนะคะ อย่างวรดาอยู่ประเทศไทยก็ทำมาหากิน วรดาไม่เอากำไรมากมายเอาพออยู่ได้นะคะวรดาทำด้วย ความเพียรทำคนเดียวนะคะ ขอความเมตตา ท่านนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ สามร้อยยี่สิบ เท่านั้น number หนึ่งนะคะ มาอีกลายนี้นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ลายนี้ก็งามงามมากเลยนะคะ ฐานของเขาเป็นสีเทาเทานะคะ ฐานของเขาเป็นสีเทา อันนี้เรียกว่าหมักโคลนนะคะ แบบนี้นะคะ หมักโคลนนะคะ เรียกว่าหมักโคลนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะแพรวาหมักโคลนนะคะ เราไม่ต้องไปซับกาว แต่รอบนี้มีซับกาวมาเพิ่มเติมเพราะวรดาให้คุณแม่ท่านตัด อ่าเพิ่มมาคืออัดกาว เดี๋ยววรดาจะยกให้ท่านใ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 นท้ายๆคลิปนะคะ โอเค ตัวนี้ก็ยกในราคาเดียวกันไปก่อนนะคะสามร้อยยี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาเลยนะคะสามร้อยยี่สิบแบ่งปันท่านเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกคลิปนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆนะคะ วันนี้วรดาลองเอากระเป๋ามานะคะ สวยเดี๋ยววรดาจะมายกนะคะนะคะ โอเค ตัวนี้เป็นลายลิซ่านะคะ ลายลิซ่าเชิงแดงนะคะวรดาก็ยังจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะสามร้อยยี่สิบนะคะ ตัวนี้เป็นเกาะนะคะ เอวท่านใหญ่เอวท่านเล็กเกาะได้นะคะ สบายสบายจัดแต่งโดยตัวเองมีเกาะให้ไปเลยนะคะสามร้อยยี่สิบ number สามนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีเทแน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ โอเค number สามผ่านไป ก็มาเป็น number สี่ number สี่นี่ก็เป็นลายลิซ่าแต่อันนี้มีผูกนะคะ เรียกว่าเป็นผูกนะคะ จะมีสองแบบให้ท่านเลือกนะคะ ให้พิเศษท่าน number ห้านะคะ ก็จัดโปรเหมือนเดิมสามร้อยยี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลย number สี่สินค้าของเรามีทุกผืนจริง ท่านจะเอาลายละหลายผืนก็ได้นะคะ ตัวนี้เพราะว่าสินค้ามีมีมาเรื่อยๆนะคะ แต่ท่านต้องบอกนะคะ ต้องทักก่อนวันหนึ่งนะคะ หรือตอนนี้วรดาก็จะจัดสรรให้ท่านได้ให้คำตอบกันในไลน์ add ไลน์จากเบอร์โทรศูนย์เก้าแปดห้าหนึ่งสี่สองห้าเก้าหก add ไลน์มาได้เลยนะคะ อันนี้มีตัวผูกนะคะ ให้ราคาเดียวกันสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้มาเป็นลาย S นะคะลายลาย S ลายพระเจ้าอยู่หัวนะคะลาย S นะคะลายพระเจ้าอยู่หัวนะคะนะคะ เราก็มาแบ่งปันท่านเหมือนเดิมสามร้อยยี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจทักมา ท่านใดอยากได้สินค้าสวยๆงามๆไปใส่ตามเทศกาลออกพรรษาเข้าพรรษาหรือแห่ แห่สงกรานต์นี่ก็สวยสุดซึ้งเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ เราก็มาพิเศษให้ท่านเหมือนกันนะคะ ในราคาสามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ จัดพิเศษสุดๆไปเลยนะคะ มาอีกผืนนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้เคยมานะคะเราก็ขายไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ สวยค่ะ ท่านจะเอาหลายผืนก็ได้นะคะ ไปใส่ tag team ก็ได้นะคะ สวยแต่ท่านต้องบอกล่วงหน้านะคะ เพราะบางทีเราตัดมาไม่พอเราก็ตัดเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าช่วงไหนมีผ้าก็ตัดเพิ่มเติมได้ตลอดนะคะ ให้ท่านนะคะสามร้อยยี่สิบนะคะสามร้อยยี่สิบขายมันๆขายถูกๆไปเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ แล้วเราก็มาลายนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะลายนี้ก็สวยท่านดูเชิงดูลายของเขางามงามมากนะคะ เป็นแพรวานะคะ แพรวาหมักโคลนนะคะ สวยงามให้สามร้อยยี่สิบนะคะ จัดพิเศษไปเลยสามร้อยยี่สิบนะคะ จากราคาห้าเก้าเก้า สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ กติกาเราเหมือนเดิมโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้น โอนเงินก่อนค่าส่งห้าสิบบาทต่อหนึ่งรอบเหมือนเดิม number เจ็ดนะคะ มาอีกพื้นนี้ก็สีเรียบร้อยนะคะ ท่านใดที่อยากได้สีครามที่ไม่หวือหวาดูนะคะ เชิงลายสวยค่ะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ เท่ากันสามร้อยยี่สิบยก number อันนี้เป็น number แปดนะคะ หากท่านใดอยากได้แบบนี้ก็ทักมานะคะ ขอให้แคปตาม number นะคะ หรือท่านแคปไม่ตรง number ท่านก็โทรบอกวรดาได้นะคะ เรามีสินค้าตลอดนะคะ ในราคาสามร้อยยี่สิบบาท จัดโปรไปเลย จัดโปรไปเลยนะคะ พิเศษไปเลยค่ะ แล้วก็มีลายนี้เพิ่มเติมนะคะ ลายนี้ก็สวยท่านดูเชิงดูลายของเขานะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นหมักโคลนเหมือนกันนะ ด้านในเห็นไหมคะ เราไม่ต้องซับกาวอีกนะคะ อันนี้หมักโคลนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่สบายสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ number เก้านะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามา ท่านใดต้องการสินค้าถูกๆนะคะ สินค้าที่ประหยัดเงินนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ วันนี้เราโอเคนะคะ แล้วเราก็จะมีมาตัวนี้นะคะ แบ่งปันลายนี้ก็สวยเคยมาค่ะ ขายไปเรื่อยๆนะคะ อันไหนที่ขายได้ขายไปเราก็ขายเรื่อยๆนะคะ สวยแท้แน่นอนเราก็จะมาแบ่งปันให้ท่านสุดๆเหมือนเดิมนะคะ ในราคาสามร้อยยี่สิบ number สิบนะคะ ทั้งหมดที่เราเรายกขึ้นมานี่มีสิบ number แล้วนะคะ ท่านสนุกเลือกสนุกใส่นะคะ ท่านสนุกเลือกสินค้างามๆนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ แล้วคลิปนี้วรดาจะมีนะคะ วรดาจะมีเป็นลิซ่านะคะ ลิซ่าเหมือนกันนะคะ แต่ลิซ่าตัวนี้สั่งพิเศษมานะคะ สั่งพิเศษคือให้ท่านซับกาวมาเพิ่มเติมนะคะ เพราะวรดาก็มีคุณแม่ เอฟ ซี บางท่านท่านทักมานะคะ ว่าอัดกาวให้หน่อย ก็อัดได้แต่ต้องอัดมาจากทางโน้นนะคะ วรดาจะมาอัดเองมาได้แล้วแต่นะคะ บางครั้งท่านก็อัดให้บางครั้งท่านก็ไม่มีงาน โอ้ยท่านก็งานเยอะนะคะ แต่วันนี้ <coughs> ท่านอัดลายนี้มาให้ลายเดียวนะคะ จริงๆตัวนี้ต้องขายห้าเก้าเก้าหรือสี่ร้อยเก้าเก้านะคะ เต็มที่ราคาเพราะอัดกาว ค่าอัดกาวก็ผืนละร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อัดกาวมาเรียบร้อยเลยนะคะ มีเฉพาะลายนี้ลายเดียววรดาขายท่านพิเศษเลยนะคะ ผืนนี้เต็มที่ให้ท่านนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ เต็มที่ให้เลยนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท หรือเอายังไงดีเนาะจะได้ลงตัวสวยงามอ่ะขอลงตัวให้สวยงามสามร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้สุดๆไปเลยนะคะ อันนี้เอาเลขที่สวยงามนะคะ เลขที่สวยงามสามร้อยเก้าสิบนะคะ แบ่งปันท่านพิเศษโอเคนะคะ แล้วก็แบ่งปันตามนี้นะคะสามร้อยเก้าสิบอันนี้สุดยอดเลยนะคะ เราจะพิเศษให้ท่านเลย อันนี้อัดกาวมาเรียบร้อยเลยนะคะ อัดกาวเรียบร้อยเลยนะคะสามร้อยเก้าสิบนะคะพิเศษ มีลายเดียวนะคะ มีลายเดียว มีลายเดียวนะคะ ตัวนี้มีลายเดียวแต่มีหลายผืนนะคะ ท่านใดสนใจพอตัดมารอบนี้สามสิบผืนนะคะ แต่ถ้าท่านช้าอาจจะหมดก็มีนะคะ เพราะสินค้าของเราบางครั้งก็หมดก่อนนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้เราเป็นผ้าซิ่นแพรวานะคะ ผ้าซิ่นแพรวาหมักโคลนเออ ผ้าเบี่ยงก็ยังอยู่นะคะ ผ้าเบี่ยงวรดากำลังตัดให้น้องแพตตี้อยู่สิบห้าผืน แต่วรดาจะเอาไว้หน้าร้านอยู่ห้าผืนท่านใดสนใจทักมานะคะ เส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบรอบที่แล้วขายร้อยหนึ่งลืมดูต้นทุนขาดทุนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรขายไปแล้วก็จบหนึ่งร้อยห้าสิบแต่วรดาก็ยังแบ่งปันให้ท่านหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ท่านในทักมานะคะ ประมาณพรุ่งนี้สินค้าจะมาถึงนะคะวรดาจะส่งไปให้น้องแพตตี้นะคะ อยู่ อุบลนะคะ เพราะนางอยู่ประเทศอ่าอังกฤษนะคะ นางเปิดร้านอาหารอยู่ประเทศ ประเทศอังกฤษนะคะ นางมีแฟนเป็นชาวต่างชาติแต่น้องเขานิสัยดีมากนะคะ ซื้อของกับวรดาตลอดมา ก็โอเค นางมาประเทศไทยนางก็จะมาทำบุญแล้วก็ซื้อไปให้เพื่อนๆ ใส่เป็นแท็กทีมสวยงามมากนะคะวรดาใส่ถุงไว้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งรอผ้าเบี่ยงให้นางนะ ขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุน ขอบคุณมากทุกคนที่ซื้อสินค้าอ้อวันนี้วรดาขอประกาศหานะคะฟองหยิบกระโปรงตัวนั้นมา เออ เอ่อกระโปรงตัวนี้นะคะวรดาขอประกาศหา เอฟ ซี นะคะ ท่านซื้อแล้วแหละ แต่วรดาลืมว่าคือของใครนะคะ ถ้าเงินแล้วนี่แหละวรดาก็ลืมขอให้ท่านทักมานะคะ ตัวนี้วรดาแยกออกแต่วรดาลืมนะคะ ว่าเป็น เอฟ ซี ท่านใดนะคะ เป็นเอวสม็อกสองวันแล้วล่ะค่ะวรดา อันนี้ประกาศหานะคะว่าของใครนะคะ ท่าน เอฟ ไว้นะคะ ของใครนะคะ ทักทายวรดาในไลน์มานะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทรมาหรือท่านมีไลน์อยู่แล้วค่ะวรดาจำได้ว่าเป็นลูกค้าประจำแต่ลืมเปิดหาก็ไม่เจอเพราะว่าลืมโอเคอ่ะห้อยไว้น้องอองฟอง วันนี้น้องอองฟองไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยมานั่งนั่งเป็นกำลังใจให้คุณย่านะคะ นั่งให้กำลังอยากคุณน้องอองฟองมาอ่าสวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ น้องอองฟองตอนนี้ก็ หน้าตาสดใสเป็นสาวแล้วนะคะ แต่ว่านางก็สนใจจะโทรศัพท์นะคะ นางก็หลั่นล้านะคะอาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ น้องอองฟองนะคะ อ่าปิดโรงเรียนนะคะ ปิดโรงเรียนแล้วก็เลยก็เลยมานั่งเป็นกำลังใจนะคะ ปีนี้นางสูงนะคะ เดี๋ยววรดาจะทดสอบความสูงของนางนะคะนี่ค่ะ แต่ก่อนเล็กๆกว่าคุณย่านะคะ แต่ตอนนี้เห็นไหมคะ คุณย่าเตี้ยไปเลยนะคะ เด็กเขาอุดมสมบูรณ์เขาไม่ได้ลำบากเหมือนเรา เราทำงานแต่เล็กแต่น้อยนะคะ นี่แหละหลานสาวสุดที่รักนะคะ แต่ดื้อไปหน่อยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวแล้วก็ต่อส้นสูงเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย